วันเนี้ย
จะไหน
อ่าเปิดไฟ
มาอยู่นี่เบิร์ดหรือยัง
4 ปีแล้วเจ้า
4 ปีอยู่นี่นะ
เจ้า ทั้งไออาจารย์ก็เบาผมกำหนึ่งเจ้าพอดีติดต่อกันกับพุ่น
ไอ้ทำทุนเดือด
ปั่นออกมานี่ขึ้นหิ้งเลยไง
อืมอืมอืม
<coughs> ประมาณ 3 ทุ่มเลยเจ้าเนี่ยนะ อีกรอบนึงเด้อ ไม่ขอเลขไม่แต่มันก็ยังออกมาในลักษณะอย่างนี้มีหัวมีตัวอยู่
ยังเป็น หัว เป็นหัวอยู่เนาะ
เจ้า ยังอยู่
แต่คืนจุดตอนกี่ทุ่มครับที่จุด
ประมาณ 3 ทุ่มเจ้า ได้มา
ได้มา
ได้มาตอนแมลงเอกเข้าบ้านมาเนาะก็ประมาณสัก 3 ทุ่มอ่ะก็ไปซื้อน้ำแดงแล้วก็น้ำมาแล้วเปิ่นขึ้นก็บอกครูบอกอย่างก่อน
อืม
เอาเปิ่นเข้า
อ่า
เอาเปิ่นเข้ามา แล้วก็มาจุดธูปเก้าดอก บอกกล่าวเปิ่นให้มาอยู่นี่เจ้า แล้วพออันนี้ก็ขอเลขจะขอเลขก็เอาธูปอันนี้จุด อันแรก อันนี้อันที่สอง
ครับก็เป็นหูปเหมือนเหมือน
เจ้าแต่อันแรกนี่กำลังฮักไปได้สักกำเนี่ยฮักแต่อันเนี้ยออกมาเหมือนยอมฮัก
กุมารเหมือนนั่นเลย อืม
ยังอยู่
เป็นหูปกุมารเนาะเป็นหูปเหมือนกับไอ้ไข่เลยเนาะ
เป็นหู เจ้าเป็นหูไข่หูกับเหรียญนี่เลยตรงกันเลย
ครับ อืมเป็นหูป เออเป็นหูปเหมือนกับตีล็อกเก็ตตีได้มาเลยเหรียญ
ใจเจาะใจ
ตอนนั้นจุดธูปดูหมามีเสียง
มีแล้วมีหมาหอนแต่ก็คือแบบเขาอยู่ที่เขามันชินเนาะมันก็เลยบอกได้คิดอย่างนี้ไง
ครับ
มีเสียงหมาหอนด้วย
มีเจ้ามีแล้วพอตอนจุดออกมาเป็นหูเปิ่นเนี่ยตอนแรกดูยังบอกออกเตือแล้วห้องมูลูกมาพอกันลูกสาวเห็นก็เป็นละออนพออู้เข้ามาละออนอู้จื่อขึ้นมาพ่อกันไอ้ไข่ก็คือขนคิงลูกมา ก็เลยเป็นเปิ่นละอีนะคือเขาบอกกล่าวเปิ่นมาอยู่อีนะ
ใช่ อืมครับ
ปกตินี่ถ้าถูกนี่มันก็น่าจะฮักแล้วเนาะอันนี้มันยังบอกฮักแต่นี่ฮักอันนี้จุดใหม่
ใช่ครับ ครับ
ไปได้จากไหนมาก็ฮะ
ติดต่อตังอาจารย์ก็เว่าผมกำนะเจ้าพอดีเปิ่นเป็นคนตังปุ่นตังใต้ ก็จะได้เหรียญของแต้ออกจากวัดมาเลย เจ้าได้มา2 เหรียญ ก็เลยเอามาเนี่ยดูก็ได้เห็นข่าวเปิ่นว่าไข่นี่เปิ่นมีเกี่ยวกับเรื่องโจกลาภกล้าขายเฮงอย่างนี้เนาะก็เลยลองเอามาดู
เดี๋ยวคนแห่เข้ามานี่นะ
แต่อยู่นี่ก็มีปอปูมีอย่างก็มีอย่างหลายอย่างเหมือนกันนะ เปิดแล้ว
แม่น
ทีนี้เจ้าหลัง
ไหนจะจนกันแน่นอน
ห้องลงออกไปเข้า
อากาศมันบ่ได้ถ่ายเท
ครับ
แต่ดูเหมือน
ประธานปุ๊บกับหน้า
ใช่ใช่
จุดวันพระจะบ่หันเลข
แต่ซอยขวามือนะ ออกไปตั้งหลังกันนะเข้าซอยไปตั้งหลังนะ
บ้านหลังใหญ่ๆเป็นบ้านฝรั่งหรอกกับบ้านไทยอยู่นั่นเป็นเคยของฝ่ายนั่น เป็น <coughs> ไปเอาแม่เจนนั่นกะ บ้านพุ่นน่ะบ้านลายตรงนั่นน่ะ
ครับ
งวดนี้ติแต่น่าจะถูกนะ